ตอนที่ สี่สิบ ความสำคัญและผลกระทบทางด้านการศึกษาของชีวิตที่เหลืออยู่ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน มาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับเรื่องราวชีวิตที่เหลืออยู่ของผู้ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นค่ะ จากนักวิจัยชุมชนท้องถิ่นของเรากะแยนะสะแลแม แห่งชุมชนบ้านจาเราะ ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส และคอลิยอหะหลี จากชุมชนบ้านส้ม ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ เมื่อตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราได้ฟังเรื่องราวของซีตินอ ผู้หญิงที่สามีต้องคดีความมั่นคง วันนี้เธอต้องเลี้ยงดูลูกด้วยตัวเองถึงห้าคนนะคะ ด้วยความยากลำบาก คุณผู้ฟังคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปพูดคุยถึงเรื่องของทุนการศึกษาที่รัฐให้แก่ผู้สูญเสียค่ะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะบรรดาแม่แม่เมียเมียเมื่อสามีไม่อยู่นั้น ตัวเองต้องแบกรับภาระเองไว้ทั้งหมดค่ะ ทั้งรายจ่ายในบ้าน รายจ่ายจากการศึกษาเล่าเรียนของลูก หากรัฐเข้ามาช่วยในเรื่องของทุนการศึกษาให้แก่ลูกๆของพวกเธอ จะช่วยแบ่งเบาภาระได้มากเชียวค่ะเพราะทุกคนต่างก็อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือ มีโอกาสทางการศึกษาเท่าที่ลูกจะไปได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราไปฟังเสียงสนทนาของกะแยนะและคอลิเยาะในเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ คอริยะเองก็มีคนในชุมชนของคอริยะที่มีการศึกษาระดับสามัญนี่น้อยมากนะคะ เพราะความยากจนค่ะ พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสียให้ลูกเรียน คอริยะเองเนี่ยก็เรียนจบแค่ป หก นะคะ ถ้ามีทุนคอริยะเองเนี่ยก็จะเรียนจบปริญญาตรี
ก็เหมือนกับกายนะเองก็เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุสองปี ต้องอยู่กับป้ากายนะเรียนจบแค่ชั้นป สี่ แต่คนในชุมชนของกายนะให้ความสำคัญกับการศึกษาด้านศาสนามาก แต่ก็ยังมีคนจบการศึกษาปริญญาตรีในชุมชนน้อยมาก
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เดิมคนในชุมชนก็ไม่มีเงินส่งเสียให้ลูกเรียนนะคะ พอต้องเจอกับเหตุการณ์ความไม่สงบ บางครอบครัวเสียหัวหน้าครอบครัวจากเหตุการณ์ แต่บรรดาแม่ๆทั้งหลายก็ไม่ได้ย่อท้อเลยนะคะ พยายามหาเงินมาส่งเสียให้ลูกเรียนให้ได้ เพราะคนในชุมชนเห็นถึงความสำคัญของการศึกษานะคะ ตอนนี้ก็มีคนในชุมชนของคอริเยาะเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากกรณี ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำลังเรียนระดับปริญญาตรี สาม คนนะคะ เรียนพยาบาล สอง คนนะคะ ธุรกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยว หนึ่ง คน แล้วก็ทุนการศึกษาที่รัฐบาลให้การเยียวยาเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าคนในพื้นที่รู้สึกว่าดีมากและก็ภูมิใจที่ให้พวกเราได้รับผลกระทบเนี่ยได้มีการศึกษาที่ดีขึ้นและก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ กายนะเห็นว่าทุนการศึกษาสำคัญมาก แต่อยากจะบอกว่าขอให้ออกมาให้ต่อเนื่อง และอยากจะได้เร็วหน่อย เพื่อให้ทันกับตอนที่เด็กเปิดเทอม เพราะที่ผ่านมาได้ช้ามาก โรงเรียนเปิดเดือนพฤษภาคมแต่ได้ทุนเดือนธันวาคม และบางคนก็ยังไม่ได้รับอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณปาริดะสตาโป ผู้ที่มีหลานซึ่งกำลังเรียนพยาบาลระดับปริญญาตรี ซึ่งต้องสูญเสียพ่อจากเหตุการณ์ ยี่สิบแปด เมษายน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เล่าให้ฟังค่ะ
วันนี้มีประเด็นจะถามกาด้าหน่อย เกี่ยวกับการศึกษากาด้ามองว่าการศึกษาดียังไง
ก็สำคัญสำหรับลูกหลาน ของเราเพราะว่ามันจำเป็นและก็ยิ่งมีความรู้เยอะๆก็จะได้ไปใช้กับชีวิตต่อๆไปของลูกหลานบ้านเรา แล้วก็ถ้ามีความรู้เยอะๆจะได้รู้ว่าคุณบุญบาปเป็นยังไง
ทุนการศึกษาที่รัฐบาลให้ต่อเนื่องเนี่ย กาด้าคิดว่ามันสำคัญและก็มีค่ากับประชาชนอย่างเราบ้างโดยเฉพาะผู้ที่สูญเสียผู้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
ก็มีความสำคัญเพราะว่าคนที่ไม่มีเสาหลักของบ้านนี้มันสำคัญมากๆแล้วก็ถ้ามีทุนนี้อย่างต่อเนื่องนี่ก็ดีใจนะที่รัฐบาลเขาก็ช่วยเขาก็จะได้เรียนสูงๆ
แล้วในครอบครัวของกาด้าเนี่ยซึ่งมีหลานอยู่คนหนึ่งที่ได้รับทุนการศึกษาจากเหตุการณ์ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยที่เขาได้รับทุนของรัฐบาลและก็ ไปเรียนต่อพยาบาลที่โครงการของรัฐบาล สามพัน อัตราเนี่ยกาดาคิดว่ามันสำคัญไหม
ก็ดีใจนะที่เขาได้จากตรงนี้แล้วก็รุสนานิมีความขยันขันแข็งมานะกับการเรียนของเขา ก็ดีใจนะคิดว่าต่อไปถ้าเขาจบเขาก็จะได้มาช่วยทางชุมชนของเราและก็ญาติญาติพี่น้องของพวกเราอีกด้วย
คุณผู้ฟังคะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากคนหนึ่งในชุมชนบ้านจาระตำบลไพรวัน ชุมชนของกะยนะ คุณสริฮะ สูญเสียลูกชายคนโต ในเหตุการณ์ตากใบ ลูกชายคนนี้เป็นผู้หารายได้เลี้ยงครอบครัว คุณสริฮะหย่าร้างกับสามี ต้องเลี้ยงลูกสิบคนด้วยตัวคนเดียวค่ะ คุณสุรยาจำจุรีหัวหน้าโครงการวิจัยครั้งนี้เป็นผู้สัมภาษณ์สริฮะค่ะ
สิ่งที่ทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกมั่นคงที่เราต้องการเนี่ยคืออะไร
Nak wi kita ni duduk dalam kampung nak wi seni, nak wi lepas pada gapo-gapo duk berlaku dalam kampung ni, nak wi kita ni ada kerja. Pero anak-anak ngaji. Anak tu oh, sembilan lah kelas ni sebabnya hak kita wi pero tu kita juga duduk sangga.
Ya. Ya.
Hmm.
Pada ngaji berapa orang?
Duk ngaji jadi tujuh.
Tujuh orang.
Ha, tujuh orang.
Pero sore. Kita ada pero sore ke?
Dok lah ayah ya dok wi sikit-sikit tak pandai lah dengan kita.
Ya. Ya.
Sebabnya muka ramai.
Ya. Ya. Pak kita ada kerja gapo lah ni?
Tak ada kerja gapo ni.
Dulu?
Dulu dia jahit pakai murah.
Ya.
Ha, pas gak buat ikut dia lah. Ada gapo gak buat.
Ya.
Ikut boleh sikit-sikit gitulah seharinya.
Ya, ya. Pakai duk buat tu atau rumah tu berapa lah ni?
Mana tiga puluh kok selah.
Ya.
Kalau kita rajin, tak ada kerja lain kok, kita tambah boleh lima puluh.
Ya.
Ha, dua belas hari.
Hasil sehari-hari kita boleh pada mana? Berapa sehari?
Ada sikit-sikit tu, hak getah mok pok duk taruh tu, sikit-sikit duk wi sikit-sikit lah. Buat sanggup anak ngaji lah.
Ya.
Pas boleh hak hekan cik hebo ni pun datang nak ngaji juga.
Ya, ya. Jadi makna dia kita nak kerja. Yang yang penting sekali.
Maknanya nak kerja.
Tapi yang kedua tu nak we teguh hati kita, teguh keluarga kita teguh tu, nak we anak boleh ngaji.
Ha, nak wi ada anak ngaji. Pas ni nak tubik mohok pula, duit tak ada. Anak nak ngaji. Nak buat lagu mana?
Ya, ya. Hari ni hak kita mari letak satu grup kita dia dah, grup uh, ผู้หญิงเข้มแข็งตาบาdia dah. Kalau fikir kat ha tu molek dah. Dan kalau kita ada grup, grup kita jaya tu, nak bui kita tu rasa teguh ke tak?
Ha, nak wi teguh. Ha. Ya hati kita tu, ha, geruk kita tu nak buat lah.
Molek dah ada grup tu.
Molek ha.
Sebab?
Sebab kita ni tak ada kerja. Nak wi boleh buat gapo-gapo pandai ye sikit-sikit. Tok kot kedai-kedai, belai-belai coli demo duk jual tu. Ni Kak Ha tak pandai, nak buat tak boleh.
Ya.
Tebang ada V pun nak buat tak boleh.
Tak pandai tu tak pandai nak
<laughs> Tak pandai dah nak buat reno.
buat.
Ha.
Tak pandai nak buat tepung.
Ha, tak pandai nak buat tepung.
Uh, yang lebih rasa nak belajar lah.
Rasa nak belajar ikut gapo-gapo pun.
Uh, jadi
Kak Hak boleh buat tu lah.
ya, ya.
คุณผู้ฟังคะ สริฮะเล่าให้ฟังเป็นภาษามลายู กะเยนะจะแปลเป็นภาษาไทย แบบนี้นะคะ สริฮะมีลูกสิบคน ที่กำลังเรียนอยู่เจ็ดคน สริฮะมีอาชีพเย็บผ้าคลุมผม ได้เงินผืนละสามสิบบาท วันหนึ่งทำได้สองผืน ได้เงินหกสิบบาท แล้วก็กรีดยางบานนิดหน่อย สริฮะบอกว่าอยากจะให้มีงานทำ อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือ แม้แต่ไม่มีเงิน ก็อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ตอนที่สัมภาษณ์สริฮะร้องไห้ไปด้วย เราเห็นใจสริฮะมากนะคะ
คุณผู้ฟังคะก็ต้องขอขอบคุณกยานะสาแลแมจากชุมชนบ้านจาเราะตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสและคารยอหะหลีจากชุมชนบ้านส้มตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นที่ได้มาพูดคุยให้เรารับทราบถึงชีวิตที่เหลืออยู่ของผู้ได้รับผลกระทบค่ะ คุณผู้ฟังคะคุณสารีฮะจากตากใบได้ทิ้งท้ายบอกกับเราว่าถ้าผู้หญิงเราได้รวมกลุ่มกันจะได้มีอาชีพมีงานทำแม้วันนี้เธอจะทำขนมไม่เป็นแต่เธอก็จะพยายามค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้นคุณผู้ฟังจะเห็นนะคะว่าทุนการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ หากรัฐได้ช่วยทุกฝ่ายจะช่วยแก้ปัญหาความสงบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะเพราะหากเด็กที่รัฐอาจมองไปว่าเป็นลูกผู้ก่อการรัฐได้ให้การศึกษาให้การดูแลในอนาคตเด็กเหล่านี้จะได้นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาตัวเองครอบครัวและชุมชนไม่เกิดความคิดเครียดแค้นที่ถูกคนรอบข้างมองครอบครัวตัวเองในแง่ร้ายเพราะเมื่อเด็กมีอนาคตมีการศึกษาที่ดีความคิดดีๆก็จะติดตามมาค่ะ คุณผู้ฟังคะขอเพียงความห่วงใยความเอื้ออาทรจากทุกคนในสังคมจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เป็นกำลังใจสร้างความเข้มแข็งและความหวังให้แก่ผู้สูญเสียได้ค่ะ ร่วมใส่ใจเข้าใจห่วงใยและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาภาษาและวัฒนธรรม คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไปเราจะได้ไปพูดคุยกันถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของไทยพุทธและมุสลิมเมื่อก่อนเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในชุมชนของกายานะและคอลเยาะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการันและนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นต้องลาไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้